ใช่ปะ อืมพระแม่กวนอิม โหเยอะนะ <laughs> เยอะมากเลย
บนก็ได้
มัน
เดินเดิน
ต้อง
ยังไม่เยอะ อ่า เห็นคนมา เขาบอกว่า
นี่คือจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เหรอ
โอ้โหเย็นมากเลย อืมดีมากดีมาวัดนี้ก่อน
น้ำเดียว
มาเช้าเกิน
อ๋อข้างในเขาต้องรอให้เปิดใช่ปะ
วันนั้นน่ะยุ้ยมันไปจอดตรงโน้นฝั่งโน้น
พี่
เข้ามาจากทางนี้ค่ะ เออมีพวกเนี่ยเนี่ย
แต่เปียวเคยมาแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วก็เปิดดิ แต่ก็ไม่มีบูชาต้อง น่าจะแปดโมง ไม่เคยมาเช้า
อ๋อ ปกติคนเยอะปะ
เยอะเยอะ เวลาเข้ามา
อ๋อ
ไปดูไหม เดี๋ยวจะขึ้นเลย วัดโมกหน้า น่าจะอยู่ตรงนี้ เข้าไปเลยก็ได้
นี่พระแม่กวนอิม เป็นโซนแบบ
ช้าไม่เปิด คือจริงๆอะไปวัดป่าป่าโมกก่อนก็ได้นะ แต่ป่าโมกมาแต่เป้จะถ่ายตรงนี้ไม่สวย
ไหนเซียนชื่ออะไรมั่ง อ๋อนี่ไงชื่ออยู่ข้างล่างนี่
โอ้ย ฮ่องเต้ เอาไม่ใช่ฮ่องเต้แม่ เจ้าแม่ทับทิม เขายังไม่เปิด เดี๋ยว นู่น มีหลายองค์เลย
แล้วไอ้วัดอะไรอะที่เขามีเปรตมีอะไร
วัดนี้แหละวันนี้แหละนั่นไงเปรตอยู่ตรงโน้นไง
นี้เหรอ อ๋อ
ก็คือ ถ้าถ้าจอดรถอีกด้านหนึ่งอะ
โหเยอะนะ <laughs> เยอะมากเลย คือคือที่นี่คือเน้นแบบรูปปั้น
เทวดาเยอะ
สวยพี่
ไม่
ตายายปฐมวงศ์มนุษย์
ไหนหยอดตรงไหนล่ะ
เขายังไม่เปิดเปล่า
ไม่ได้แบบ
อ๋อหงอคงหงอคงเพิ่งเพิ่งสังเกต
จะไปถ่ายไหมสั่งกัน
อันนั้นอันนั้นคือสี โอ้ร้านค้าเยอะนะ ไอ้แผงแผงอะเยอะ
โอ้วางแก้วน้ำทุกทุก ทุกองค์เลยไหม
เห็นพระใหญ่แล้วครับฝั่งตรงนู้น
นี่เราต้องขึ้นตึกนี้ใช่ไหม อำเภอวิเศษชัยชาญ พี่อ้วนเราก็อยู่แถวเนี้ยแหละ อยากไป นี่อะไรหยอด ตังไปหยอด
เดี๋ยวพาเหรียญมาด้วย
ก็เกี่ยวหาเหรียญมาด้วยเราจะหยอดทำบุญ ไหนอ่ะ หยอดทางไหนอ่ะ
อ๋อเขายังไม่เปิดไง
ถือว่าทำแล้วนะ วางข้างบนก็ได้ เอ้ายมมาบ้า เอาเดทโน้ตเปล่า ฉันอยู่มาบ้าน โอ้หลังนะไป ไปทำคอนเทนต์เลย แล้วก็ แล้วก็เงยขึ้นอย่างเงี้ยวิดีโออ่ะ
ยังไงอ่ะ
ตายก่อน ตายก่อน นรก อ้าวเป้จะถ่าย นี่ก็ได้เป้ ไททันเป้ถ่ายไททันดิ ถ่ายเปรตอะแล้วก็เอาเพลงไททันใส่ มันมีคนทำอยู่เมื่อก่อน มาเช้าๆก็ดี บาปที่มนุษย์ชอบโกง จริง นี่อะไร บาทเลย เนี่ยปีนต้น
ไม่ตรงนู้นเราเดินไปยังอ่ะมันมัน
ไม่เดี๋ยวเดินเดินเนี้ยวนไป
ต้อง อ้อมใช่ปะ
เนี่ยเปียวเคยถ่ายรูปยืนอยู่ตรงเนี้ย คนยังไม่เยอะอ่า
กล้องมันก็โฟกัสเป็น portrait นะ
ชอบพันแผล แขวนคอตายบ้าสมบัติเป็นมือปืน
อ๋อมีเด็กด้วยเหรอ ทำไมถึงมีเด็กด้วย แล้วอะไร
อันนี้โหดกว่า
อืม
หน้า
ตกปลา
ตกปลาแต่ไม่ทำบุญ
ชอบวางเพลิง
อันนี้ล่ะคะ
โกงอีสินปูทรายข้าราชการแน่นอน
เนี่ยอันนี้ล่ะเนี่ย
อันนี้เป็น วางเพลิง
อันนี้
อันนี้ก็ตีพ่อตีแม่ไง ตียายด้วยนะคะ
มันทำให้รู้เรา รู้ว่าสายเอกชนแน่นอน
อืม
คนเอกชนเขาจะเหยียด เดี๋ยวต้องถ้ารูปนิ่งต้องมุมมุมนี้แหละ
ไม่รู้เขาขายดอกไม้ข้างบนเลย เขาอะ น่าจะเปิดแล้ว เขาเห็นคนมาเขาก็จะเปิด
อืม
เยอะกว่าเก่าเอง
เออเยอะมากเลยอ๋อนี่ไงที่เป็นว่ามวยอ่ะ ไปดูมวยกันแล้วเราก็ไล่ไป โหมีคนตีแล้ว
ขุนแผน
เออแล้วไอ้ที่รูปนายกอะไรนั่น <laughs> รูปลุงตู่อะไรนะอยู่ไหนแล้ว
ไหน
ที่มันเป็นมวยปะ
ไม่รู้นะ
หรือว่าคนมันตัดต่อ พี่อะยังไม่เคยมาที
อันนี้โชว์นิ้ว
อ๋อคนคนละที่อันนั้นนะ อันนั้นเขาทำแบบให้ตลกตลก
โชว์นิ้วกลางใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นิ้วชี้ <laughs> เป็นนิ้ว
อ๋อ
พม่าพม่า
อ๋อเออใช่เสื้อ ถ้าในหนังก็แต่งแบบนี้นะพม่า
ผู้หญิง ร้านอาหารเยอะเลยนะ
อืม
คนเยอะ
ไม่มีพญานาคนะ นี่พระอินทร์ เอ้ยแต่ปั้นสวยนะ อาโตโนมี่สวย
แต่มันก็ปั้นยาก ตกใจมันก็คนติด เยอะมาก
เยอะเยอะ
เขาบอกว่าอันนี้ที่เที่ยวเอ้ยที่ถ่ายรูปเยอะ แบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นคนปั้นคนเดียวกันนะ พวกวรรณคดี
ใช่น่าน่าจะใช่
โอ้มันมันมัน อืมชูชก ยิงชูชก ระวังสะดุด
ฤาษีฤาษี
อืมโอ้เขา
นี่คือจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เหรอ
แต่เราต้องไป ข้างบน ใช่เมื่อกี้ป้าก็ไม่ได้บอกไม่บอกว่าให้ไปข้างบนเลยอะ
ก็น่าจะมีที่จุดข้างบนปะ นี้องค์รององค์ประธานข้างบน
เนี่ย ถ่ายเดียวดิ ถ่ายเห็นป่ะ ข้างๆ
ย้อนแสง
เดี๋ยวพี่ก่อนตรงนี้นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้เห็นพี่เห็นไกลๆตรงนี้นั่งตรงนี้จ้ะ ต้องจุดข้างล่างจริงแหละ ไม่เป็นไรเอาดอกบัวมาไว้ก็ได้ทั้งหมด
ไม่ต้องจุดก็ได้ขี้เกียจลง
ไม่เดี๋ยวเราไปไหว้ตรงข้างล่าง ปิดทองข้างล่าง เดี๋ยวไปขอพร ใครจะมากล้าจุดตรงนี้ขอไหม เดี๋ยวนั่งเลย ซ้ายบนขวาเขาเห็นว่าเขาวนซ้ายกันนะ
วนซ้ายเหรอ
เออวน เดี๋ยวโทรหาแม่ติดตัว ถามแม่ โอ้โหเย็นมากเลยเย็นเย็นเย็นสุด เป้ไป
จับก่อนหรือเดินวนก่อน
แม่วนซ้ายวนขวาเวลาวน เห็นเขาให้ขึ้นตรงนี้เขาให้ต่อแถวนี้ ไม่เราจะมาจาก ไม่ได้แปะ
ก็เหมือนเปียวยืนอ่ะก็ เปียวยืนอะก็เดินเดินไปทางขวามืออ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่า วนขวาไปซ้าย
ดีมากดีแล้วมาวัดนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปจะไปวัดนอนเปียวัดขุนอินทร์ พระนอนมีวัดป่าโมกแต่น่าจะไกล อาจจะถ้าเวลาเหลืออาจจะไปไม่ง่วงอ่ะตื่นแล้ว
เราไม่ง่วงนอนนะ ว่าเธอนอนกันเต็มที่นะ
ตาแดง ตาแดงหน่อย ตามันแห้ง เดี๋ยวทอง
ในรถมา นอนในรถ
นอนทองแตกองค์นี้นะแล้วทองไปเก็บไว้ตรงเนี้ย จะเอาไปติดที่บ้าน เดี๋ยว ลมแรงมาก พี่เป้
โอ้โหย
เดินต้านลม
ตัวปลิวเลย ตัวปลิวเลยอ่ะ
ตัวเปรียวเลย เนี่ยทองเดี๋ยวอาจจะเปียวแปะหัวเดี๋ยวเปียวไปไหว้พระที่บ้าน ต้านลม ทองเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นี้ จะได้ลงมันเอง
อ่ะเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไร กล้องมันไม่ได้แรงขนาดนั้น
เมื่อวานเมื่อวานเขาส่งมาแล้วมัน พ่อกินกับแม่
มันมันโฟกัสแต่หน้าคนถ่ายวะ
พ่อ มันมันเที่ยว
มันไม่โฟกัสหน้าเปียว
เที่ยวทั้งคืนสองคนพ่อ
สามรอบใช่ไหม
มันเป็นอาหารเสริมไม่ใช่เหรอเปรี้ยว
สามรอบอ่ะสามรอบ
หนึ่งรอบ
อ่านะมันเป็นอาหารเสริมพวกอย่างเงี้ยมันจะเขียนว่าอาหารเสริมเขามีลิฟต์ให้ด้วยเนี่ย
มีลิฟต์ด้วยนะ เขามีลิฟต์ให้ด้วย สำหรับคนแก่
เออก็บอกให้พ่อเขาอ่านเขาไม่เข้าใจเขาบอกอาหารเสริมเหรอเขาไม่เข้าใจกับนมพวกนั้นก็เหมือนกันแหละ
โอ้ โอ้
เกินแล้วอ่ะ แต่เมื่อกี้มันแรงจริง
แรงจริง
น้ำมันลื่น ไม่จะถ่ายพญานาคอ่ะ ขอตัวดู เป้ถ่าย
เอารองเท้าก่อนดิ
นี่เดินตรงนี้มัน อ๋อ
มัน
ใส่รองเท้าด้วยเหรอ ลองลื่นนะทำบุญลงศพแต่ป้าบอกว่ามันก็เหมือนกันแหละ ใส่ไปได้เป็นโซ่เนี่ย ถ่ายพญานาคเห็นพระอะ จะได้ป่ะต้องถ่ายไกลๆไหม
ไม่รู้จะเอามุมไหน ให้เห็นพระด้วยเหรอ ถ้าเขาตกแต่งสวย
อ๋อใช่มีมุมนี้ ใช่มีสะพานมีเออสมัยก่อนมีคนแต่งชุดไทยมาเดิน ใช่ สมัยนั้นน่ะ
พี่ลืมไปถ้าเป็นโหมด follow มันจะต้อง ระดับเดียวกันกับจุดที่จะถ่าย พี่ไม่ค่อยชินกับการถ่ายมุมนี้
โอ้ สวยมาก ข้ามได้ไหม อ่ะไปเดิน เป็นสะพานมาเอาเมียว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  เมียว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  นี่ไงมีมังกรนะ เป้มังกรเหยียบหัว เอาดิ เอาป่ะเดี๋ยวถ่ายให้ เห็นไหม